สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์ทั้งหมดที่มีนะคะ ก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะ สำหรับการรีวิววันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ